มีใครอยากกินข้าวเหนียวหมูด้วยนะคะ วันนี้จะพามาดูแม่ ขายข้าวเหนียวหมูค่ะวันนี้มีออเดอร์นะคะ
อ้าวนางเดียวเหรอ มาเจอนางเป็นไข้อยู่ ติดไข้อยู่ไม่ใช่
ตอนแรกใส่ข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ หมูอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
หมูอะไรคะ
มีหมูฝอย มีหมูหวาน มีหมูเค็ม แล้วก็มีหมู
ฝอยแล้วก็หมูฝอย
แล้วก็มีหมู แล้วก็มีไก่ฝอยด้วยค่ะ
อันนี้หมูอะไรคะ
อันนี้หมูฝอยนะคะ ลูกค้าสั่งหมู
สั่งหมูรวมค่ะ
ฝอยค่ะ สั่งหมูรวมค่ะ ลูกค้าสั่งหมูรวมก็จะมี
รวมสามอย่าง
สี่ห่อนะคะ
ใช่
อันนี้มันหล่น ก็
อันนี้หมูหวานค่ะ
คือ อันนี้หมูหวานนะคะ มีหมูเค็มหมูหวานนะคะ หมูเค็มหมูหวาน
หมูฝอยค่ะ รวมสั่ง
หมูเค็มก็จะเค็มๆนิดๆนะคะ ก็จะหวานหวานเหมือนหมูหวานเลยค่ะ
อ๋อแล้วหมูหวานมันรสชาติแบบไหนคะ
หวานค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะคุณแม่ แต่ไม่ต้องทำแล้ว สืบทอดมรดกจากแม่
อย่าลืมพับด้วยนะคะ
อ๋อนี่ขับแล้วเหรอขับหรือฮอ
พับสี่ห่อค่ะ
ขับสี่ห่อ
แล้วก็มัดด้วยหนังยางค่ะ
โอเค
จะได้ไม่ จะได้
ไม่หลุด
อยู่
ไม่ได้ไม่อะไรลูก อ่ะหนึ่ง
2
สอง
3 4
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ